มื้อเที่ยงวันนี้นะคะ มีสันในไก่หมักกับพวกรากผักชีกระเทียมพริกไทยอะไรอย่างนี้ แล้วก็กินกับกินโอ๊ก แล้วก็ อันนู้นเป็นไข่คนกับข้าวไรซ์เบอร์รี่นะคะ ก็วันนี้มื้อเที่ยงก็จะเยอะๆนิดนึง เพราะว่าวันนี้มีเรียน แลบแล้วก็มีเรียนเลคเชอร์ถึง6โมงเย็นก็เลยกลัวจะหิวตอนระหว่างเรียนก็เลยกินตอนมื้อเที่ยงเยอะๆหน่อย
ทุกคนอร่อยมากเลยอะเราซื้อมาจากกาดในมอนะคะ แต่ว่า เหมือนเพื่อนบอกว่ากาดหน้ามอก็มี อันนี้เป็นไดฟุกุถั่วแดง ตอนเราไป ซื้อเนี่ยชาเขียวกับช็อกโกแลตหมดแล้ว แต่ว่าวันนี้มีกาดหน้ามอเดี๋ยวจะลองไปซื้อ รสอื่นมาลองดู คือแป้งข้างนอกอะมันแบบหนุบหนับกำลังดีเลยเป็นไดฟุกุปั้นสดมันก็เลยแบบ แป้งมันจะยืดยืด แล้วก็ texture จะแบบดี แต่ว่าแอบรู้สึกว่าสตรอเบอรี่เปรี้ยวไปนิดนึง
วันนี้ไปเรียนวิชาเสรีมานะคะ เป็นวิชาวัฒนธรรมญี่ปุ่น ก็เลยได้พับนกกระดาษด้วย เขาเรียกว่าโอริกามิ เป็นการพับกระดาษ อันนี้เป็นรูปนกกระเรียน อันนี้ใช้กระดาษที่แบบสำหรับ พับนกกระดาษโดยเฉพาะ เขาก็จะเขียนไว้ข้างล่างว่ารูปมันเป็นรูปอะไร อันนี้เป็นรูปภูเขาไฟฟูจิที่เห็นจากจังหวัดคานายาหรือเป็นสถานที่อะไรเงี้ย เนี่ยตรงนี้ก็เป็นภูเขาไฟฟูจิกลับด้าน นี่เป็นภูเขาไฟฟูจิ สวยมากเลย น่ารัก เดี๋ยวจะไปหาแบบกระปุกมาใส่อะไรอย่างงี้ วางไว้บนโต๊ะ
ค่อยถ่ายใหม่เรายังมีเวลาให้ถ่ายทั้งวัน
อีกแล้วเหรอ ได้จ้ะ
เออมันได้มันไม่ตรงกันของกู
เออเพื่อนกูบอกว่าอะโวคาโดปั่นอยู่ตรงแถวนี้อร่อย แต่ไม่รู้ร้านไหน น่าจะมีประมาณ10ร้าน
อ่า
18ร้าน
ชื่อว่าฟาเส้นเลย กูอ่านไป
ขอบคุณค่ะ
ฟาเส้นกูอ่านฟาเส้น
ฟาเส้น
มันคืออะไรวะ
อืม ไม่หอยเค้ก
อืม
จริงอร่อยมาก เขาหั่นสวยๆหนึ่งกลุ่ม
กว่าจะมีรูปหนึ่งรูปลง IG
เฮ้ยมึงกูรู้สึก
อยากกินอันที่ตัวเอง
อยากกินอันนี้
อยากกินอันนี้
นี่ว่าอยากกินยังไงอ่ะ
น้องแข็งนะ
มันกินยังไงอ่ะอืม
อุ้ยไข่สปัง
มันต้องตัด ใช่
น้อง อุ้ยเขาลากเส้นเพื่อนสตอรี่อันนี้คืออะไรอย่างเม็ดเม็ดนี้
แมคคาเดเมีย yeah อู้
เราซีกไปเลยแล้วกันแบ่งง่ายดี
จัดไปครับ อร่อยอะ
อร่อย อร่อย
เย้
ร้านเดียวกันใช่ค่ะ
ชิมแค่หมูไส้อั่วก่อนไหมพี่คะ
อยากชิมไส้อั่วค่ะ เออมีแบบเผ็ดไหมคะ มีแบบเผ็ดไหมคะ ไส้อั่วมีแบบเผ็ดไหมคะ
เผ็ดมากกับเผ็ดน้อย
อ๋อ ขอชิมเผ็ดมากค่ะ
ได้ อันนี้เผ็ดมากเจ้า
ชิมอันนี้ก็ชิมได้เหรอคะพี่
ชิมได้เลยค่ะหยิบเลย
อ่า
กระจกเนาะสองอย่าง
อ่ะ
สตรอเบอรี่อร่อย อันนี้เผ็ดมากใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ อันนี้เป็นเผ็ดมากเจ้านี่นะคะ
อร่อยไหม ไส้อั่ว lover
วันนี้มีของมาส่งนะคะ เป็นจานชามเซรามิกจากร้าน นี่ร้านมินิเซรามิก นี่อันนี้ก็เป็นถ้วยชาม3ใบที่เราสั่งมานะคะ อันแรกมันเป็นแบบถ้วย ลายกระ เป็น มีลายลายตรงนี้ มีความแบบเป็นสีน้ำตาลน้ำตาลดำๆสวยดี อันนี้เป็นใบแรกที่แบบทำให้เราอยากซื้อ แต่ว่าถ้าซื้อแค่ใบเดียวเรารู้สึกว่าแบบมันแอบเปลืองค่าส่งไปนิดนึง ก็เลยมีอีก2ใบงอกมา อันนี้คือเป็นชามสี ถ้าเป็นสีจริงมันจะเป็นแบบสีฟ้าหม่นๆ แต่ว่าในกล้องมันสีมันจะเพี้ยนนิดนึง อันนี้เราเคยซื้อมาแล้วใบหนึ่งจากร้านมินิเซรามิกเหมือนกัน ก็ซื้อไว้ที่บ้านก็เลยอันนี้ซื้อมาไว้ที่หอ เพราะว่าเราค่อนข้างจะชอบรูปทรงมันแบบถ่ายรูปออกมาน่ารัก แล้วก็ใส่พวกแบบคอนเฟลกหรืออะไรเงี้ยแบบ น่ารักดี
แล้วก็อันสุดท้ายอันนี้จะเป็นแบบทรงแบบญี่ปุ่นมาก ดูแบบมีความเป็นญี่ปุ่นญี่ปุ่นด้วยความแบบขอบเอยลายเอยอะไรเงี้ย ข้างในมันจะเป็นสีเทาๆแล้วก็แบบมีความ ลายๆจุดๆ แล้วก็ข้างนอกก็จะเป็นสีดำๆ อันนี้ก็ได้มาเป็นใบสุดท้ายน่ารักดี เพราะว่าที่ห้องมันแบบมีถ้วยน้อยก็เลยซื้อถ้วยมาทั้งหมดเลย ไม่มีจานเลยรอบนี้ อ๋อใช่ วันนี้ยังไม่มีเพลงใน playlist อิตามาเอะเนี่ยเป็นแบบ เป็นอาชีพที่เขาเรียกว่าอะไร มีความต้องการ มีคนต้องการอย่างมาก แต่ว่ามีความเข้มงวดในการที่จะแบบ ที่จะ qualify เข้าไปอะสูง แล้วก็ a lot higher than ตอนนี้ก็กำลังจะลงไปเอาพัสดุที่ชั้นล่างนะคะ เพราะว่าเมื่อกี้เคอรี่เพิ่งโทรมาว่าแบบพัสดุมาส่งแล้ว นี่ได้มาแล้วปลั๊กพ่วงที่รอคอยมาเนิ่นนาน เราก็จะเอาน้องปลั๊กพ่วงคนใหม่คนนี้ไป replace อันนู้นซึ่งเป็นอันเดิมที่เราใช้มานานมากๆแล้ว แต่ว่า อยู่ๆมันก็พังขึ้นมาซะงั้น แบบชาร์จไม่เข้าอะไรก็ไม่เข้าก็เลย โอเค ซื้ออันใหม่มาโดยที่เป็นอันที่แบบหน้าตาเหมือนเดิมเป๊ะๆเลยมีหัว USB 2 สาย แล้วก็มี หัวปลั๊ก2อัน เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะแบบ suitable กับ การใช้งานของเรามากที่สุด วันนี้ไปได้ของเล่นใหม่มานะคะ มี น้ำมันหอมระเหยกลิ่นยูคาลิปตัส แล้วก็ เป็นแบบ diffuser ไปซื้ออุปกรณ์มา นั่งนู้น นั่งที่มีโซฟา
อยากจะนั่งเหมือนรับตาคนไหม
เอาลงมาเลย
เอารับตา ก็แบบว่ากูสอบแค่3ตัวแล้วกูเพราะว่าวิชากูมีแค่4ตัวแล้วอังกฤษไม่สอบอ่ะกูเลยเหลือแค่ 3 ตัว
เฮ้ยจริงเหรอ เฮ้ย
ก็กูยังเครียดเลยอ่ะกูอ่านหนังสือตั้ง
กูสอบ7ตัว
กูอ่านหนังสือ2อาทิตย์อ่ะ ลองโบกมือดู เชี่ยดีเขาไม่เห็น เอาสะโพกค่ะ6ชิ้น เป็นรสชาติไหนคะ เป็นซอยเกาหลีค่ะ ได้ค่ะเครื่องเคียง แล้วก็ข้าวญี่ปุ่นค่ะ แล้วก็ ชีสต๊อกบกกี ต๊อกบกกีนะคะ กับอูด้ง อูด้ง กินไม่หมด
เลิศ แต่ว่าทำงานที่กรุงเทพมันเหนื่อยนะ มันไม่ได้เหนื่อยเพราะว่าทำงานหนักอย่างเดียวมันเหนื่อยเพราะว่าเดินทางอ่ะ
กูต้องนั่งรถไฟฟ้าแล้วกูแบบเบียดกับเขาไม่ทันนั้น คือมันเต็มจนแบบอัดออกมาแล้วกูก็แบบ ไปก่อนก็ได้แบบว่ากูยืนรอคันต่อไปก็ได้ ก็ค่ะ นะ
อร่อยไหม
อืม
อืมอร่อยอร่อย กินบ่อยๆไม่ได้นะ
แต่ว่ามันจะมี
Depression. Teenage suicide. Why girls? Emotional. Social anxiety.
Pretty face with pretty bad dreams. No one knows I cry in my sleep. Waking up feeling like shit. It's a normal thing to feel like this. I don't care, I'm feeling down. I wanna stay home, never go outside. Summer depression comes every year. I just want to disappear. Summer depression. There's so much time to question my life. Summer.
ทางซ้าย
ต้องไป
แต่นี่คาเฟ่แมวก็ให้ feel ดีเหมือนกันนะแบบว่า มันก็จะมีตัวที่แบับ
น่าร ก
ง่วงนอนเกินกว่าจะขัดขืนเราได้อัน
ตัว แล้วก็จะทำอะไรก็ทำ
เออจะทำอะไรก็ทำกับตัวที่แบบหนีสุดชีวิตวิ่งตามยังไงมันก็วิ่งหนีอัน
เอ๊ะมันไม่มีตัวขี้อ้อนบ้างเหรอแบบเข้ามาอ้อนอะไรอย่างเงี้ย
เออไม่มี ทั้ง20ตัวก็คือมีแค่สอง type กับตัวที่แบบดุ
ก็คือง่วง
ก็มันจะมีตัวที่แบบ นอนอยู่ข้างหน้า
เข้ามาแต่เข้ามากัด
แบบดุแบบที่เขาบอกว่าแบบเพิ่งแตกเนื้อหนุ่มตัวเนี้ย
อ่ะแยะแรงเยอะแรงเยอะ
อย่าพยายามไปเล่นด้วยน้องเขาจะกัดจะข่วนเพราะว่าน้องเขาแบบเพิ่งแตกเนื้อหนุ่ม
อ่า อ่ากำลังอยู่ในวัยกำลังคึกคะนอง
แล้วหน้าตาน้องก็ดูดุมากแล้วสีน้องตัวน้องทุกอย่างน้องดูดุมาก
Summer depression. It's my summer depression.